การบ้านในหนังสือ STEAM CODING นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 28 ค่ะ ค่ะ หน้าที่ 28 นะคะลูก เกี่ยวกับบาร์โค้ดหรือรหัสบาร์โค้ดนะคะ คือใต้นี้นั่นเองนะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกต ภาพ สิ่งของเครื่องใช้นะคะ และรหัสโค้ดด้านล่างนี้นะคะลูก ที่ใช้แสดงแล้วเขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพที่ถูกต้องนะคะลูก ค่ะ ภาพแรกเลยเป็นหมีตุ๊กตาหมีนะคะ ข้างล่างคือรหัสบาร์โค้ดของหมีแบบนี้นะคะลูก ต่อไปรถ นะคะ รถยนต์ ค่ะ รหัสบาร์โค้ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้คือรหัสบาร์โค้ดของรถ ต่อไปไดโนเสาร์นะคะค่ะ รหัสของไดโนเสาร์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะลูก สังเกตด้านล่างของภาพเลยนะคะ ใต้ภาพ ค่ะ ต่อไปเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะคะ ค่ะ รหัสบาร์โค้ดก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ เด็กๆสังเกตไว้นะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูรูปภาพแรกกันเลย ภาพรถ รหัสบาร์โค้ดนะคะ ของรถคืออันไหนคะลูก ภาพที่1หรือสี่เหลี่ยมภาพที่2คะ ค่ะนี่ อันไหนคะลูก ค่ะ อันที่2นะคะ เหมือนกันเลย เด็กๆก็กากบาททับนะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูเครื่องบิน นะคะ รหัสบาร์โค้ดของเครื่องบินคืออันไหนคะลูก ภาพที่1หรือ ภาพที่2นี้คะ รหัสที่1หรือรหัสที่2อันไหนคะลูก เครื่องบิน มีดำๆไหมหรือว่าไม่มีดำเลย สังเกตดูอันไหนคะ ค่ะ อันแรกนะคะ เด็กๆก็ กากบาททับเลยนะคะ บาร์โค้ดของเครื่องบิน ค่ะ ต่อไปบาร์โค้ดของหมีนะคะ ลูกหมีตุ๊กตาหมีคืออันไหนคะลูก อันที่1หรืออันที่2คะ สังเกตดูเป็นรูปอะไร ค่ะ อันที่1นะคะลูก เด็กๆก็ กากบาททับเลย ค่ะ ต่อไปดูไดโนเสาร์ค่ะ รหัสไหนคะ รหัสแรก หรือรหัสที่2คะลูก ไดโนเสาร์ อันไหนคะ ค่ะ อันที่2นะคะ มีดำๆข้างบน2อันและข้างล่าง ว่างนะคะ เด็กๆก็กาเครื่องหมายเลยค่ะ กากบาททับ อันนี้คือการฝึกสังเกตนะคะลูกแล้วก็เปรียบเทียบว่าเหมือนกันไหมนะคะ ค่ะต่อไปเราไปดูหน้าที่29กันค่ะ ค่ะหน้าที่29นะคะเรื่องคุณพ่อพาเที่ยวนะคะค่ะคุณพ่อเด็กๆใส่รถไปเที่ยวกันแล้วนะคะค่ะคำสั่งเขาบอกว่า สังเกตภาพบัตรคำ ให้เด็กๆสังเกตภาพบัตรคำสั่งที่กำหนดนะคะ แล้วให้เด็กเขียนลูกศร จากช่องเริ่มต้น ค่ะช่องสี่เหลี่ยมเขียวๆนี่คือช่องเริ่มต้นนะคะ ไปยังช่อง ถัดไป ตามบัตรคำสั่งนะคะค่ะเด็กๆดูแถวแรกช่องแรกนี้นะคะ ลูกศรด้านบนกับ ด้านล่างนะคะเด็กๆสังเกตดูช่องด้านล่างคือช่องเริ่มต้นตรงนี้นะคะค่ะลูกศรชี้ไปทางไหนคะลูก เขาบอกว่าไปขวาหนึ่งช่องนะคะไปทางขวาก็คือด้านนี้นะคะลูกด้านนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าด้านขวานะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นเด็กๆก็ลากเส้นลูกศรเลยค่ะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปแถวที่สองนะคะแถวที่สองคือแถวนี้นะคะลูก คำสั่งเขาบอกว่าไปซ้ายหนึ่งช่องค่ะไปด้านซ้ายด้านซ้ายก็คือด้านนี้นะคะ อันนี้คือซ้ายนะคะไปหนึ่งช่องค่ะเด็กๆก็ลากไปหนึ่งช่อง ทำหัวลูกศรนะคะหนึ่งช่อง ค่ะ ต่อไปแถวที่สาม เขาบอกขึ้นบนหนึ่งช่อง ขึ้นบนอยู่ไหนคะขึ้นบนมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่อันนี้คือล่างนะคะอันนี้คือบนนะคะเด็กๆก็ลากขึ้นด้านบนเลยค่ะหนึ่งช่อง หนึ่งช่องนะคะ ค่ะต่อไปช่องที่สี่ลูก ดูหัวลูกศรชี้ลงนะคะเขาบอกลงล่างหนึ่งช่องค่ะลงล่างหนึ่งช่องเราเริ่มจากอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ ค่ะลงมาด้านล่างหนึ่งช่องนะคะก็คือตรงนี้นะคะลูก ค่ะ ค่ะต่อไปเราไปดูการบ้านหน้าที่30ค่ะ ค่ะหน้าที่30นะคะลูก เขาบอกว่าวันเสาร์คุณพ่อจะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ ให้เด็กๆช่วยคุณพ่อหาเส้นทางขับรถไปสวนสัตว์ โดยเขียนลูกศร แทนบัตรคำสั่ง แต่ละใบ จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุด ที่สวนสัตว์กำหนดเงื่อนไข คือ ห้ามไม่ให้ลูกศรซ้ำช่อง หรือ ห้ามย้อนกลับทางเดิมนะคะค่ะเด็กๆดูนะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะค่ะอันนี้คือจุดสิ้นสุดคือสวนสัตว์นะคะลูก เด็กๆดูลูกศรหัวชี้ไปทางนี้ก็คือไปทางขวา1ช่อง ถ้าลูกศรไปทางนี้เราก็ต้องไปทางซ้าย1ช่องนะคะค่ะลูกศรชี้ขึ้นข้างบนก็คือขึ้นบน1ช่อง ถ้าแบบนี้ก็คือลงล่าง1ช่องนะคะตามช่องนี้นะคะ ค่ะถ้าเราลากลูกศรไปอย่างนี้ก็คือมาทางขวานะคะถ้าลากลงมาอย่างนี้ก็คือ ลงล่าง1ช่องนะคะค่ะต่อไปเรามาสำรวจเส้นทางกันก่อนนะคะลูกสวนสัตว์อยู่ทางนี้ ถ้าเรา เริ่มจากตรงนี้นะคะ ค่ะลงมาทางนี้ขับรถมาทางนี้เลยนะคะค่ะเราไปถึงสวนสัตว์ไหมคะลูก ค่ะจะไปติดอยู่ตรงนี้นะคะค่ะเราไปดูเส้นที่2กันนะคะค่ะถ้าหากเราขับรถมาอย่างนี้ ขับมาอย่างนี้เลย ไปถึงสวนสัตว์ไหมคะไม่ได้มีสิ่งกีดขวางไว้นะคะค่ะแล้วเราจะไปอย่างไรล่ะ ค่ะเรามาดูนะถ้าเราขับไปอย่างนี้1ช่องไปทางขวาอีก1ช่องแล้วก็ลงมาด้านล่าง ลงมา1ช่องไปทางขวา1ช่องลง1ช่อง ไปทางขวาอีก1ช่องแล้วก็ลงมาอย่างนี้ถึงสวนสัตว์ไหมคะลูก ถึงนะคะค่ะต่อไปเราไป ลากลูกศรกันนะคะไปเขียนลูกศรกันค่ะ ค่ะเริ่มต้นเลยจากตรงนี้นะคะ มาทางขวามือ1ช่องค่ะ1ช่องนะคะ ค่ะ ต่อไป1ช่องตรงนี้เรามาไม่ได้นะคะค่ะเราก็มาทาง ขวามืออีก1ช่องนะคะ1ช่อง ต่อไปลงมาด้านล่าง1ช่องนะคะ1ช่อง ลงมาอีก1ช่องลงล่างอีก1ช่องนะคะ ค่ะแล้วก็ขับรถไปทางขวามืออีก1ช่อง ลงมาด้านล่างนะคะ1ช่อง ขับไปทางขวามืออีก1ช่อง ค่ะแล้วก็ลงมาถึงสวนสัตว์เลยนะคะ ค่ะอันนี้คือ การเขียนลูกศรนะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้วนะคะลูก ต่อไปเราไปดูหน้าที่31กันค่ะ ค่ะหน้าที่31นะคะ เขาบอกว่าวันอาทิตย์ คุณพ่อวางแผนการเดินทางพาเด็กๆไปเที่ยว ให้เด็กๆช่วยกันทายว่าคุณพ่อจะพาไปเที่ยวที่ไหน แล้วโยงเส้นลูกศรตามลำดับบัตรคำสั่ง จากจุดเริ่มต้น ไปยังจุดสุดท้ายเพื่อหาคำตอบ ค่ะคำสั่งอันนี้คือบัตรคำสั่งนะคะบัตรคำสั่งแผนการเดินทางของพ่อในวันอาทิตย์ ค่ะ บัตรที่1บัตรที่2บัตรที่3บัตรใบที่4ที่5 6 7 8 9และ10นะคะค่ะให้เด็กๆลากเส้นลูกศรตามบัตรคำสั่งตามลำดับเลยนะคะจาก1ไป2 3 4 5 6 7 8 9 10เลยนะคะตามลูกศรนะคะลูก จุดเริ่มต้นค่ะ คือเริ่มสตาร์ทจากบ้านนะคะจากบ้านบัตรคำสั่งใบที่1ลูกศรชี้ขึ้น1ช่องนะคะลูก ชี้ขึ้นด้านบนนะคะเราก็ลากเส้นเลยจากบ้านมาหาลูกศรนะคะ ค่ะต่อไปคำสั่งใบที่2ลูกให้ขึ้นไปข้างบนอีก1ช่องนะคะ ขึ้นข้างบน ค่ะเราลากแบบนี้นะคะค่ะบัตรคำสั่ง ใบที่3ชี้ไปทาง ขวามือนะคะค่ะเด็กๆก็ลากมาด้านขวานะคะ บัตรที่4ก็ลากมาด้านขวาเหมือนกันนะคะลูก บัตรใบที่5คำสั่งก็ลากไปด้านขวา บัตรใบที่6ขึ้นข้างบนนะคะลูกศรชี้ขึ้นข้างบนค่ะ ใบที่7ชี้ขึ้นข้างบนนี่ ขับรถไปแล้วใบที่8ชี้ไปทางไหนคะลูก ซ้ายนะคะชี้ไปทางซ้าย ใบที่9ก็ชี้ไปทางด้านซ้าย บัตรใบที่10ลูกศรชี้ไปทางซ้ายเหมือนกันนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณพ่อพาเด็กๆไปไหนคะลูก ไปทะเลนะคะคุณพ่อพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้วต่อไปเราไปดูหน้าที่32กันค่ะ ค่ะหน้าที่32นะคะ ค่ะ เล่นน้ำทะเลเสร็จแล้ว ก่อนกลับบ้าน คุณพ่อวางแผน พาไปแวะซื้อของให้เด็กๆช่วยกันทายว่า คุณพ่อจะพาไปซื้ออะไร แล้วโยงเส้นลูกศร ตามลำดับบัตรคำสั่งจากจุดเริ่มต้นนะคะ ไปยังจุดสุดท้ายเพื่อหาคำตอบ ค่ะ บัตรคำสั่งนะคะลูก แผนการเดินทางแวะซื้อของก่อนกลับบ้านนะคะ บัตรคำสั่ง 1 ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 ใบที่ 6 ใบที่ 7 ใบที่ 8 ใบที่ 9 ใบที่ 10 นะคะ ค่ะ สตาร์ทก็คือเริ่มต้น เราเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เราจะกลับบ้านแล้ว บัตรคำสั่ง ใบที่ 1 ค่ะ ลูกศรให้ชี้ไป ทางขวามือนะคะ ขวามือ 1 ช่องค่ะ 1 ช่องนะคะ ค่ะ ต่อไปใบที่ 2 ชี้ขึ้นข้างบนนะคะ เราก็ต้อง เดินทางไปข้างบนละ ค่ะ ข้างบนนะคะ ต่อไปใบที่ 3 หัวลูกศรชี้ไปทาง ขวามือนะคะ ลูกขวามือ เราก็ลากมาอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไป บัตรคำสั่งใบที่ 4 ชี้ไปทางขวามืออีกนะคะ ใบที่ 4 ค่ะ ค่ะ บัตรคำสั่งใบที่ 5 ลูกศรชี้ลงนะคะ ลูกชี้ลง ใบที่ 5 ชี้ลง ใบที่ 6 ก็ชี้ลงอีกนะคะ บัตรคำสั่งให้ชี้ลง ต่อไปใบที่ 7 ก็ชี้ลงนะคะ ชี้ลงล่าง ใบที่ 8 ชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ ชี้ไปทางซ้ายมือ ใบที่ 9 นะคะ ใบที่ 9 ก็ชี้ไปทางซ้ายมือเหมือนกัน ใบที่ 10 ชี้ไปทาง ซ้ายมือนะคะ ชี้ไปทางซ้ายมือ ค่ะ เด็กๆทายสิคะว่า คุณพ่อพาเด็กๆแวะซื้ออะไรเอ่ย ค่ะ ไปซื้อไอศครีมนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับการบ้านนะคะ ในเล่มนี้เราก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนแล้วนะคะลูก เด็กๆต้องตั้งใจทำการบ้านนะคะ แล้วก็ส่งงานให้ครบ ทุกหน้าด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในวันเปิดเทอมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ